มาเด้อกินสามดาวน้ำกัน
โอ้ไทยเดือดน้ำ
สามดาวนะคะนี่
โอ้เลือดเลือดพร้อม
นี่ กำลังห้อยนะคะห้อยเสร็จแล้วก็สิจุ่ม
คนใส่เลือดพร้อม
นี่ ของแท้มันอยู่หมองนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องสามดาวสามดาว นะคะเขาสิมัดจังสี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิจุ่มจักหน่อยเพิ่นก็สิจุ่ม เดี๋ยวบิ๊กเอ็มแป๊บนึงยายติ๊กทายสามดาวก่อน อ่า โปรดติดตามตอนต่อไป
มัน
ใบตะไคร้เตเนี่ย
เออใบตะไคร้มันหยำออกเพื่อ
เดี๋ยวมันเลือดมันแตกเนาะ
ให้เลือดมันแตกเพื่อ
มันให้มันหอมอ่ะ
มันเลือดเลือดเนี่ยมันมันสิออกมาเป็น
อันนี้คือเลือดเนาะเลือดไก่
เออ มันสุกแล้วแต่ว่าแต่ไข่
อืม
มันสิตีออกมา
เอาเอาเลือด
เขาเอิ้นอำบ่วะ
เป็นเป็นเป็น
เลือดไปลวกน้ำร้อนนะคะแล้วก็เอาใบตะไคร้
เออเป็นเลือดน้ำพร
เหมือนอำหมู
มาขยำขยำ
อ่ามัน มันจะเป็นเลือดสดบัดนี้มันคือเลือดสดเด้
โปรดติดตามตอน
แต่ว่ามันสุกแล้ว
เออแต่มันสุกแล้ว
ต่อไป นะคะหลังจากที่เขาจุ่มจัก จักจักนาทีสั่งหา
เอาสักยี่
ยี่สิบ
เออยี่สิบก็ได้
ประมาณยี่สิบนาทีนะคะสามดาวเขาก็สิเอาขึ้นมาทั้งสี่นะคะ
เออเอาผัก
อ่าพักโอเค
เออ ผักกับมาซอย
นะคะ
เออ
สามดาวนะคะนี่สามดาว
เออ
มันส่วนใดของมันคะ
ส่วนปีกครับเนื้อเนื้อเอิ
ส่วนเอิกส่วนเอิก
ส่วน
เอิก
กครับเนื้อ
เอิก
ปีก
เนื้อเอิก
ส่วนเอิกส่วนปีกนะคะ
ซอยหน่อยๆเฮ้ยที่ที่คือซอยซ่านี่
อันนี้คือสามดาวนะคะ
ใส่นี่เลยป่ะนี่ นี่ละบ่ต้องสมัยดอก
เออกับสมัยซุมือบ่มีคนหูจักสูตรสามดาวใด นะคะแล้วเขาก็ซอยซอยซอยนะคะซอยเสร็จแล้วเขามามาใส่
นี่ล่ะสามดาว ลงนี่เลยเอ
นาน
อ
เลือดนี่เขาลวกลวกสุกแล้วนะคะแล้วก็เอาใบตะไคร้ย้ำย้ำมังหันนี่เนาะ
เออน่ากินเนี่ย แมน
เนี่ยเขาซอยซอยสามดาวเสร็จแล้วเขาก็มาจุ่ม
เออ มันสิ ใส่ตะไคร้เพิ่มมันเลือดสิขึ้น
บัดตอนนี้เขากินได้เลยบอกหรือต้องมีแจว
ก็บ่แม่นแล้วก็ใส่
ปรุงเครื่องกันเนาะ
ปรุงเครื่อง
ปรุงเครื่องแล้วเนาะ
พริกกับขั่วหอมๆ
อ๋อ
ข้าวคั่วหอมใส่หยังคือคือก้อยบัดนี้
ใส่เนาะ
อ๋อ
คือลาบ
มันสิออกเป็นแนวก่อยน้อยลาบเนาะ
อืม
แหมน้ำแล้วอยู่นี่ปลาผาเอิ้นตะภาพน้ำนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปสิสิเอาปลาผามาเฮ็ดสู่ให้เบิ่งนะคะมื้อนี้สามดาวก่อนนะคะ
ใส่
เอายูทูบเบอร์ได้นี่นะ
เลย
หอมหอมมันนี่
เอาหลังจากได้แล้วนะคะหั่นเสร็จแล้ว ข้าวคั่ว
ไปเห็นเรือไกลมันน่ะหูไหนเนี่ย
บักพริกผงบักพริกผงข้าวคั่ว
อ่าตัวนี้ใส่เข้าไป
เออใส่แล้วใส่แล้ว
หอมหอมหอม
ใส่อีก
ใส่อีกเอาใส่อีก
เออเอา
จัดให้ตัวเนาะใส่อีก
จัดให้แล้วเนาะง่ายเลย
มาสิยากซอยหอม
โอ้ยใส่แล้วเนาะ
ใบแขวเลื่อย
เออ
ใบแขวเลื่อย
ซีไว้เรื่อยเขาว่า
กับ
ซีฝรั่งเขาว่า
หอมเปรย์
หอมหอมปีบ้านเฮานี่ล่ะ
เออ
อืม
ก็ไปแล้ว
เอาใส่ลงไป
กี่นะหอยโข่งหอยปัง
เดินนั้นมาผสมกันเลย
บักพริกผงพริกผง
หอยสุรีได้กินมัน
พริกผงขัวเองนะคะนี่เจ๊ดมขัวเองนะคะนี่
แต่ว่าคือถ้าขึ้นถ้าขึ้น
โมแมนซื้อตลาดนะคะนี่ เอาใส่ไว้
เออ หอยโข่งหลาย
ข้าวคั่ว
เขาขัวนี่ก็ขัวเองนะคะนี่ ขัวเทละน้อยเทละน้อยพอหมดแล้วก็ขัวใหม่
โอ้ยไปจับมาให้กินได้ก่อน
ใส่ผงชูรสบ่
ใส่แล้วเนาะ
<laughs> ขาดบ่ได้
วัว มีดอกหอยปลังนี่
โอเค
นี่ผงนัวนะคะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ได้แซ่บหลาย
แม่นบ่ นี่บ่ผงนัว
แม่คือว่า ไม่ได้หรอ
เออ
ปลาตาปลาหมึกนะคะเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็โคเล่โคเล่เป็นบ่
โอ้ยก็กินได้เลยนะใช้สมมีสมบ่
เอ้ ยแล้วก็ โคเล่โคเล่ส้มส้มบักนาวมีมี
บักนาวมีบ่
กูจิ้นเลยดิกูจิ้น
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยบักนาวหรือน้ำส้ม
บักนาวบักนาวบักนาวดีกว่า
ไอ้ตั้มในตู้เย็นไป
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยสามดาวนะคะ
นี่ละกินจังซี่ละ
โอ้แซ่บแซ่บ แซ่บคักพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บข่อยเพิ่งกิน ข่อยก็เพิ่งกินเท่าแรกคือกันได้เนี่ยนวลดินแดงบ่เคยมีเลยเนี่ย สามดาวนะคะเนี่ย ครับ แซ่บ สามดาวครับ บิ๊กเอ็ม ยติกินสามดาว แซ่บแซ่บ นะคะ ถูกอกถูกใจผู้ใดกะ อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปใส่นะคะมันแซ่บอีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กุกสังหารนะคะ
อืม
รถดับเพลิงบ่
ครับ